สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม เซเว่นไนท์นะครับ วันนี้เราก็จะมาเข้า arena กันนะครับ รับของก่อน นี่นะครับที่ผมก็จะมี F ปาทานเดลโลเซล่าแทโอนะครับวันนี้เราจะเข้าต่อสู้ไปที่ arena เราก็ใส่ทีมของเราลงไปที่เหลือก็เป็นเดลโลกับเอฟนี่นะครับเราก็จะไปต่อสู้กันเลยนะครับริวนะครับเราจะไปเจอ
And foolish.
อะไรไม่รู้
Glorious darkness. Cease. Exist.
นี่
Meet your
เดนโลก็เราจะสู้เลย
Take it! Feel the
ดูของ
Reflect on your actions.
แข็งแกร่งจริงโจมตีไม่เข้าเลยครับตีอดีตจักรพรรดิแทโอยัง
Wind of the night.
ตีไม่เข้านะครับแต่แทโอก็ตีโอยังชนะเลยครับนี่ครับชนะ
How young and foolish. How young.
แล้วนี่มันก็เป็นให้ดูข้อมูลของฝ่ายตรงข้ามนี่ก็จะไปหาเดนโลเอาเดนโลมาใส่ครับต่อไปเราเข้าประจนภัยกันนะครับไม่ครับต่อไปผมจะเข้าดันเจี้ยนพิเศษนะครับผมเข้า ดีกว่านะครับ ค่าของริว มันก็จะให้จัดทีม ผมก็จะใส่เจ้า เดนโลกับเอสไปนะครับ ไปดูกันเลย นี่ครับเราจะเจอริวครับ
Feel the difference.
นี่นะครับค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง
เปิดแอร์หน่อย
นี่นะครับ สักครู่ นี่นะครับ มันเกือบจะฆ่าเอสเราตายแล้วเราต้องแก้แค้น อาจจะมีแสงแทรกซ้อนนิดหนึ่ง แต่ริวก็จะตายแล้วครับ ฆ่าเรนโลเราไปแล้ว จัดการเลยแทโอ โอ้โหครับแข็งแกร่งมาก เราต้องเจอ พี่ปัดคานจัดการหน่อยนะครับ หรือไม่ก็ให้พี่เอสครับ ตายไหม นี่ครับมัน นะครับมันใช้ ถ้าไม่ตายกับเราแต่เรา แข็งแกร่งครับเรา โจมตี ใคร เขาครับ เราแข็งแกร่งครับเราโจมตีใครเลือดคนอื่นนั้นจะลด แต่ว่าถ้าคนอื่นโจมตีเราเราจะ ไม่ลดนะครับเป็นบางคนถ้าคนไหนแข็งแกร่งครับ นี่นะครับดูกันเลย ต้องให้พี่ปัดคานจัดการซะแล้ว นี่ครับ มาแล้วครับปัดคาน นี่ครับ นี่จะเป็นหีบสมบัติ ได้คาถาดาวครับ ถ้าชอบใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ